สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆคะวันนี้คุณครูพึ่งจะพาเด็กๆไปทบทวนฝึกอ่านตัวเลข 0 ถึงเลข 5 นะคะ แล้วเราจะไปเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องพี่เลี้ยงของหนูค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนหนังสือกันนั้น เราไปออกกำลังกายกันก่อนนะคะเด็กๆ เพราะเราไม่ได้ออกกำลังกายกันมาหลายวันแล้ว เดี๋ยวเราไปออกกำลังกายกันก่อนนะคะ เด็กๆ คนไหนพร้อมแล้วลุกขึ้นยืนค่ะ เตรียมตัวที่จะไปออกกำลังกายกันนะคะ วันนี้คุณครูพึ่งจะให้เด็กๆเต้นประกอบเพลงเป็ดนะคะ เดี๋ยวเราไปออกกำลังกายกันค่ะ
เราจะมาออกกำลังกายด้วยเพลงเป็ดนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ เป็ดแควกแควกเสียงร้องแปลกๆเป็ดแควกแควกมากันหกตัว เป็ดแควกแควกเสียงร้องแปลกๆเป็ดแควกแควกมากันหกตัว บินก็ได้ว่ายน้ำก็เป็น มีใครเคยเห็นนกเป็ดน้ำแควกแควก บินก็ได้ว่ายน้ำก็เป็น มีใครเคยเห็นนกเป็ดน้ำแควกแควก แควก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  เป็ดแควกแควกเสียงร้องแปลกๆเป็ดแควกแควกมากันหกตัว เป็ดแควกแควกเสียงร้องแปลกๆเป็ดแควกแควกมากันหกตัว บินก็ได้ว่ายน้ำก็เป็น มีใครเคยเห็นนกเป็ดน้ำแควกแควก บินก็ได้ว่ายน้ำก็เป็น มีใครเคยเห็นนกเป็ดน้ำแควกแควก แควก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  เป็นไงคะ เด็กๆได้ออกกำลังกายกันแล้วนะคะ
เด็กๆได้ออกกำลังกายกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนอ่านตัวเลข0ถึงเลข5กันนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูพึ่งได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เราไปฝึกอ่านกันนะคะ เลข0เลข1เลข2เลข3เลข4เลข5เอาละค่ะเด็กๆ เราได้ทบทวนตัวเลข0ถึงเลข5ไปแล้ว คราวนี้เราไปเรียนรู้เรื่องพี่เลี้ยงของหนูกันนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆมาโรงเรียนมาเรียนหนังสือที่ห้องเรียน ไม่ใช่ว่าจะมีคุณครูพึ่งแล้วก็เด็กนักเรียนเท่านั้นนะคะ เรายังมีพี่เลี้ยงของเด็กๆด้วยค่ะ พี่เลี้ยงของเด็กๆนะคะ มีชื่อว่านางสาวกมลรัตน์เอี่ยมสุขค่ะ หรือคุณครูวีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาคุณครูวีกันนะคะ นี่ค่ะเด็กๆ นี่ก็คือคุณครูวีนะคะ คุณครูวีซึ่งอยู่กับเราที่ห้องเรียนค่ะ เอ๊ะ แล้วพี่เลี้ยงทำอะไรกันคะ หน้าที่ของพี่เลี้ยงนะคะ นั่นก็คือ 1. คอยดูแลและช่วยเหลือเด็กๆค่ะ อย่างเช่น พาเด็กๆไปห้องน้ำนะคะ 2. จัดข้าวและขนมให้เด็กๆได้รับประทานกันค่ะ ข้อ 3 นะคะ ดูแลความสะอาดของห้องเรียนให้กับเด็กๆค่ะ นี่ก็คือหน้าที่ของพี่เลี้ยงนะคะ เด็กๆได้รู้จักพี่เลี้ยงกันไปแล้วนะคะ คราวนี้เรามาทำการบ้านกันบ้างนะคะ หนังสือที่ใช้นั่นก็คือหนังสือประถมนิเทศค่ะ กิจกรรมที่ทำนะคะ ให้เด็กๆระบายสีรูปภาพพี่เลี้ยงค่ะ สำหรับวันนี้เด็กๆได้ฝึกอ่านตัวเลขกันนะคะ นั่นก็คือเลข0เลข1เลข2เลข3เลข4และเลข5และเด็กๆก็ยังได้รู้อีกว่า นอกจากในห้องเรียนมีคุณครูพึ่งและก็มีเด็กๆแล้วนะคะ เรายังมีพี่เลี้ยงของเราอีก นั่นก็คือคุณครูวีนะคะ คุณครูวี จะช่วยเหลือเด็กๆนะคะ แล้วก็จัดข้าวหาขนมให้เด็กๆได้รับประทานกัน นอกจากนั้นแล้ว คุณครูวียังจะช่วยดูแลความสะอาดห้องเรียนของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูพึ่งขอจบเรื่องพี่เลี้ยงของเราเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วคราวหน้าเรามาเจอกันเรื่องอะไรกันนั้นเด็กๆค่อยมาดูกันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูพึ่งขอจบเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ อย่าลืมทำการบ้านระบายสีด้วยนะคะ